สวัสดีครับ วันนี้ครัวคุณวันเสนอนึ่งปลาโจกนะครับ วันนี้นะครับเราได้ปลาโจกมาจากแม่น้ำโขงนะครับ ปลาโจกตัวบักใหญ่เลยนะครับ มาเตรียมเครื่องกันนะครับ ก็จะเป็นดอกข่านะครับ ดอกข่า เอาไว้รองปลานะครับ นะครับ หม้อเราวันนี้เป็นขนาดมินินะครับ ใส่ปลาลงไปนะครับ ใส่ได้สองชิ้นนะครับ ใส่ปลาได้สองชิ้น เต็มหม้อเลย ตามด้วยตะไคร้นะครับ ตะไคร้ทุบๆหน่อยนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ใบแมงลักครับ ใบแมงลัก เอาโรยเลยนะครับ ใบแมงลัก แล้วก็ต่อมาก็ตามด้วยกะหล่ำครับ กะหล่ำใส่เข้าไป วันนี้ก็ได้สามชิ้นครับ หม้อเราเล็ก ได้สามชิ้น กะหล่ำนะครับ ใส่กะหล่ำเข้าไป ส่วนน้ำที่จะต้มนะครับ น้ำที่จะต้มก็ใส่ประมาณสองข้อมือ สองข้อมือนะครับ น้ำ อ่า น้ำที่จะนึ่งนะครับ นะครับ นึ่งไว้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ ใช้ไฟกลางๆ ก็ ก็จะสุก สุกพอดีนะครับ เนื้อปลานี่จะไม่เละนะครับ เนื้อปลานี่จะยังแน่นอยู่เหมือนเดิม น่ารับประทานมากๆนะครับ เนื้อปลายังแน่นนะครับ น่ากินมากๆครับ น่ากินมากๆ กลิ่นหอมด้วยครับ กลิ่นหอม นึ่งปลา อันนี้นึ่งปลาโจกนะครับ นึ่งปลาโจกนะครับ ต่อมาก็มาทำน้ำจิ้มกันนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ จากครัวคุณวัน ทีเด็ดแน่นอนนะครับ ก็จะมีพริกกระเทียมนะครับ โขลกให้เข้ากันนะครับ ตำให้ละเอียดนะครับ ตำให้ละเอียด ตำให้ละเอียด หลังจากนั้นเราก็ใส่ ใส่เนื้อปลา ใส่เนื้อปลาด้วยนะครับ เนื้อปลาที่เรานึ่งสุกแล้วนะครับ ใส่เนื้อปลา ก็พอประมาณนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ใส่เนื้อปลา เนื้อปลานี่จะเอามาตำกับน้ำจิ้มนี่ก็จะเป็น อ่า นวลๆนะครับ สามารถที่จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจิ้มข้าวเหนียวจิ้มนะครับ อร่อยแน่นอนครับ ตามด้วยผงชูรสขาดไม่ได้ครับ ผงชูรส ผงชูรสหนึ่งช้อนชานะครับ ยิ่งใส่มากยิ่งอร่อยนะครับ ผงชูรส ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ ขาดไม่ได้เหมือนกันน้ำปลาร้า ประมาณหนึ่งช้อนนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวประมาณครึ่งลูก น้ำมะนาวครึ่งลูกนะครับ ใส่น้ำมะนาวจะออกเปรี้ยวๆนะครับ น้ำจิ้มเราจะออกเปรี้ยวๆ อร่อยแน่นอนครับสูตรนี้ นะครับ อ่า โขลกให้เข้ากันนะครับตามด้วยน้ำปลา น้ำปลานะครับขาดไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วนะครับ ใส่น้ำปลาเข้าไป อ่า โขลกให้เข้ากันนะครับ อันนี้ ไม่ต้องชิมครับไม่ต้องชิมอร่อยแน่นอน นะครับ ไม่ต้องชิม พร้อมขึ้นโต๊ะครับนี่แน่หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับน่ากินมากๆครัวคุณวันฝากไว้ด้วยนะครับครัวคุณวัน